ช่องเจ็ดสี สกอตคอลลาเจนอี บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ลักซ์ AIS และโรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์กรุงเทพ ขอต้อนรับสาวทันสมัยวัย 18-25 ปี เพื่อคัดเลือกสู่ตำแหน่ง Miss Thailand Universe ประจำปี 2553 และเป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวด Miss Universe 2010 Miss Thailand Universe จะได้รับเงินรางวัล 1 ล้านบาท มงกุฎเพชร และชุดเครื่องประดับจาก Beauty James รถยนต์โตโยต้าแคมรี่และของรางวัลอีกมากมาย สมัครด้วยตนเองที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองประกวด โรงแรมโซฟิเทลเซ็นทราแกรนด์กรุงเทพ เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง BSC Cosmetology ทั่วประเทศที่มีสัญลักษณ์ของกองประกวด ร้านคิชิเซโดซาลอนแอนด์สปาสาขาดิเอ็มโพเรียม สาขาจัสมินซิตี้สุขุมวิทและสาขาสยามพารากอน เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
วินาทีแห่งความประทับใจกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง Miss Thailand Universe 20 มีนาคมนี้